ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอย้อนหลังหลังจากที่ครูได้เข้าสอนในเรื่องของคำสมาสมาแล้วนะคะ รวมถึงเป็นวิดีโอที่ให้เพื่อนๆนักเรียนนะคะที่ไม่ได้เข้าชั้นเรียนเนื่องด้วยธุรกิจธุระจำเป็นนะคะ แล้วก็ภารกิจอื่นๆที่ทำให้ไม่สามารถเข้าชั้นเรียนได้นะคะ ก็จะได้ดูวิดีโอเรื่องคำสมาสนี้ย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็ตามตามเก็บงานด้วยที่ภาพที่หนูเห็นนี้นะคะ เพื่อนกำลังส่งงานนะคะ เดี๋ยวครูขออธิบายไปนะคะ ขออธิบายไปเรื่อยๆ หนูหนูดูที่หน้าจอของครูเป็นหลักนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้คือเรื่องของคำสมาสค่ะ คำสมาสเนี่ย มันเหมือนกับคำประสม มีความลักษณะที่คล้ายคลึงกันอยู่ แต่ก็ไม่ได้ว่าจะเหมือนกันซะทีเดียวเลยนะคะ มันมีข้อแตกต่างอยู่อยู่ในนั้นนะคะ เรื่องของคำสมาสนี้หนูจะต้องได้ใช้ความรู้พื้นฐานของหนูเนี่ยตั้งแต่ ตอนที่เรียนลักษณะคำไทยแท้คำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของคำบาลีสันสกฤตทำไมครูจึงว่าอย่างนั้น เพราะว่าคำสมาสนะคะ เกิดจากการการนำคำบาลีสันสกฤตเนี่ยมาสมาสมาสนธิกัน เขาเรียกเหมือนลักษณะการทำอะค่ะเวลามันสมาสกันเนี่ยมันจะเหมือนกับคำประสม คำสมาสสมาสเนี่ยแบ่งออกเป็นสองอย่างด้วยกันดูตามจอนะคะคำสมาสแบ่งออกเป็นสองอย่างด้วยกันคือหนึ่งสมาสแบบสมาสและสองสมาสแบบสนธิถามว่าคำสนธิเป็นคำสมาสไหมคะเป็นค่ะเป็นสมาสแบบสนธินะคะแบ่งออกเป็นสองอย่างด้วยกันคือสมาสแบบสมาสและสมาสแบบสนธิทีนี้ตรงสมาสแบบสมาสนี้นะคะมันจะลักษณะคล้ายคลึงกับคำประสมต่างกันตรงที่ว่าคำประสมเนี่ยเราจะนำคำไทยหรือคำภาษาต่างประเทศอื่นๆเอามาผสมกันนะคะ เอามาบวกกันแล้วเกิดเป็นความหมายใหม่อันเนี้ยเรียกว่าคำประสมแต่ทีนี้ถ้าเป็นคำสมาสเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอาภาษาอะไรก็ได้มันไม่ใช่ว่าจะต้องมาจากภาษาไทยแบบนี้ มันคือมีข้อจำกัดเฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นคำที่มาจากบาลีหรือสันสกฤตเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันเกิดอยู่ได้สี่กรณีด้วยกันค่ะก็คือเอาบาลีมาบวกกับบาลีเอาบาลีมาบวกสันสกฤตหรือเอาสันสกฤตมาบวกบาลีนะคะหรือเอาสันสกฤตมาบวกกับสันสกฤตนักเรียนดูตามตรงนี้นะคะนี่นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดได้คือกรณีเหล่านี้นี่เองนะคะถ้าจะให้ครูเปรียบเทียบนะคะเปรียบเปรียบเป็นภาพให้หนูลองจินตนาการตามดูครูจะเปรียบคำสมาสเนี้ยเหมือนดาวดวงหนึ่ง ดาวซึ่งอยู่ไกลออกไปจากโลกของเรานะคะในดาวดวงนั้นเนี่ยค่ะมีชนเผ่าอยู่สองเผ่าด้วยกันคือ เผ่าสมาดเอ้ยไม่ใช่เผ่าบาลีและเผ่าสันสกฤตเผ่าบาลีและเผ่าสันสกฤตมีแค่สองใช่ไหมคะทีนี้เวลาที่คนอยู่ในอยู่ในสถานที่แห่งนั้นน่ะธรรมชาติของคนเนาะมันก็ เป็นไปได้ที่เขาจะเดินชนกันอ่ะถ้าชนกันเฉยๆเนี่ยค่ะถ้าผู้หญิงผู้ชายในเผ่าเผ่าบาลีเผ่าสันสกฤตเนี่ยไม่รู้ล่ะว่าเป็นบาลีชนบาลีหรือสันสกฤตชนสันสกฤตหรือบาลีชนสันสกฤตสันสกฤตชนบาลีอันนี้ไม่รู้แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่ชนกัน ชนกันนะคะเราจะเรียกว่าสมาส เราจะเรียกว่าสมาสเป็นไปได้ที่ชนเผ่าทั้งสองเผ่าเนี่ยจะเดินชนกันชนกันเราเรียกว่าสมาสแล้วเสียงที่เกิดจากการชนนั้นค่ะเสียงที่เกิดจากการชนนั้นนะคะสามารถบ่งบอกเราได้ว่าเป็นการชนหรือเป็นการ สนธิปฏิสนธิ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวลึกลงไปกว่านี้อีกอ่ะทีนี้มาดูแบบที่สองค่ะ แบบที่สองตรงนี้นะคะแบบที่สองตรงนี้อันนี้คือชนกันเฉยๆนะคะชนกันซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าเขาจะปิ๊งรักกันไหมพอชนกันแล้วก็แบบอุ้ยอย่างเงี้ยค่ะปิ๊งรักกันไหมถ้าปิ๊งรักกันศึกษากันต่อก็อาจจะไปถึงขั้นนี้ก็ได้ค่ะขั้นที่สองคือขั้นแต่งงานตรงนี้ค่ะถ้าเป็นแบบนี้นะคะถ้า เกิดการแต่งงานกันนะเกิดการแต่งงานพอแต่งงานก็จะต้องมีลูกใช่ไหมการมีลูกก็เขาเรียกว่าอะไรปฏิสนธิเหมือนสนธินะคะก็คือเขาเชื่อมเข้าด้วยกันเลยพอเขาแต่งงานกันรักกันจนแต่งงานกันนะคะก็จะมีการตั้งชื่อลูกที่แตกต่าง ทีนี้ อันนี้คือพูดพูดให้นักเรียนเห็นภาพนะคะไม่แน่ใจว่างงกว่าเดิมหรือเปล่าถ้ายังไงติดต่อครูมานะคะถ้าหนูสงสัยประการใดเดี๋ยวครูเจาะเนื้อหาลงลึกกว่าเดิมค่ะอ้าผ่านนะคะมาตรงนี้ค่ะ หนูเห็นในภาพนี้ใช่ไหมคะนี่คือการสมาสสมาสคือชนท่องจำไว้เลยนะคะสมาสชนสนธิเชื่อม ถ้าสมาสนี่คือเหมือนเดินชนกันเฉยๆค่ะแต่ถ้าสนธินี่ก็คือเหมือนแต่งงานกันไปเลยนะคะคือเชื่อมเข้าด้วยกันเลยอันนี้จะแยกยากสนธิจะแยกยากกว่าสมาสแต่สมาสนี่คือชนกันมันพอจะแยกออกเหมือนการแยกคำประสมอะค่ะคือคำข้างหน้าความหมายว่าอย่างไรคำข้างหลังความหมายว่าอย่างไรมันยังแยกได้อยู่นะคะทีนี้ เราจะดูได้อย่างไรว่าเป็นคำประสมหรือคำสมาสดูตรงที่ว่าคำที่เอามาชนกันนั้นน่ะมันเป็นคำบาลีสันสกฤตไหมถ้าเป็นก็ใช่ทีนี้มันจะมี เสียงที่เกิดการระหว่างชนกันหนูเห็นเด็กผู้หญิงผู้ชายอ่ะผู้ชายกับผู้หญิงสองคนไม่ใช่เด็กหรอกค่ะมีหนวดขัดยาวเฟื้อยขนาดนี้นะคะผู้หญิงกับผู้ชายชนกันถูกไหมคะแล้วเสียงที่เกิดจากการชนนั้นเนี่ยมันมีอยู่สี่เสียงนะที่ดาวดวงนั้นนะคะมีเสียงอะเสียงอีเสียงเอเสียงอุคือชนกันปุ๊บเนี่ยค่ะเสียงที่เกิดจากการชนกันก็คือเสียงตรงตรงกึ่งกลางใช่ไหมคะครูยกตัวอย่างทีนี้พูดถึงแง่ของภาษาค่ะยกตัวอย่างเช่นคำว่าอุบัติเหตุ อุบัติแปลว่าเกิดขึ้นเหตุก็คือเหตุการณ์ นะคะ รวมกันแล้วก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะ อุบัติเป็นอีกคำหนึ่งเหตุเป็นอีกคำหนึ่งแต่เมื่อเอาสองคำนี้มารวมกันเราต้องอ่านว่าอุบัติเหตุ อุบัติเหตุออกเสียงติเสียงติซึ่งเป็นเสียงสระอิเนี่ยค่ะตรงกึ่งกลางของเสียง ตรงกึ่งกึ่งกลางที่เขาเอามาชนกันลักษณะแบบนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าคำสมาสนะคะแต่ทีนี้แบบนี้เจอถ้าเจอเสียงอะเสียงอิเสียงเอเสียงอุอยู่ตรงกลางแล้วจะเป็นสมาสเสมอไปไหมไม่แน่ใจเหมือนกันจะต้องดูด้วยว่าคำคำนั้นนะคะไม่แน่นอนเสมอไปนะต้องดูด้วยว่าคำคำนั้นเป็นคำภาษาอื่นไหมถ้าเป็นบาลีกับสันสกฤตได้สมาสได้ถ้าเจออะเจออิเจเจอเอเจออุอยู่ตรงกลางที่มันชนกันตรงนั้นนะคะแล้วสองคำเนี่ยสามารถแยกได้หนูเข้าใจหนูรู้เรื่องเนี่ยค่ะ แปลว่าเออถ้ามันเป็นบาลีสันสกฤตนะแปลว่ามันเป็นสมาสลูกแต่ถ้ามันไม่ใช่แต่ถ้ามันไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นคำประสมอย่างที่ครูได้แจ้งไปถ้าไม่ใช่จะเป็นคำประสมนะคะก็คือ เช่นคำว่าพลความอย่างเงี้ยค่ะพลความละออกเสียงละสระอะตรงกึ่งกลางคำใช่ไหมคะแต่คำว่าความไม่ใช่อ่ะคำว่าความไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคำว่าพลความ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 เป็นคำไทยอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่นับว่าเป็นสมาสแล้วค่ะต่อไปคำว่าราชวัง ราชราชาราชาเออ อันนี้พอเข้าใจแต่คำว่าอันนี้ใช่ ข้างหน้าใช่แต่ข้างหลังไม่ใช่ละอ้าวไม่ได้สิคำว่าวังอะวังเป็นคำไทยเอาผลไม้หน่อยออกเสียงอะตรงกลางนะแต่ช้าก่อน ครูเคยย้ำแล้วว่าบาลีและสันสกฤตไม่มีรูปของวรรณยุกต์ไม่มีรูปวรรณยุกต์เพราะฉะนั้นคำว่าไม้เป็นคำไทยค่ะ ไม่ได้ทุนทรัพย์ทุนเป็นคำไทยค่ะ อย่างเงี้ยไม่ได้ทุนทรัพย์แม้ว่าจะมีการออกเสียงสระอะสระอิสระเอสระอุตรงกลางของของของคำระหว่างคำแต่ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นเสมอไปให้หนูระมัดระวังตรงนี้นะคะมันอาจจะเป็นคำประสมค่ะอาจจะเป็นเรื่องของคำประสมดูดีๆว่าเฮ้ยมีคนไทยปลอมตัวเข้ามาหรือเปล่าในดาวดวงนั้นที่มีแค่บาลีสันสกฤตเนี่ยถ้ามีคนไทยปลอมตัวเข้ามาก็เป็นไปได้ว่าเราอาจจะชนกับคนไทยซึ่งการชนครั้งนั้นไม่ได้เรียกว่าสมาสแต่เรียกว่าประสมนะคะ เอาค่ะ อันต่อไป ปึ๊บ นะคะต่อไปคือสนธิสนธิคือครูจะกล่าวถึงคนที่เขาแต่งงานกันค่ะ อันนี้คือแต่งงานกันนะ แต่งงานกันแล้วเผ่าเนี้ยค่ะเขาจะตั้งชื่อลูกอย่างนี้ค่ะถ้าตั้งชื่อโดยการเอาสระ สระของพ่อสระของแม่ที่มาจากชื่อของพ่อของแม่เนี่ย เอามาบวกกันเนี่ยเขาเรียกสระสนธินะถ้าเอาพยัญชนะกับพยัญชนะพยัญชนะของพ่อชื่อพ่อพยัญชนะชื่อแม่มารวมกันเนี่ยเรียกพยัญชนะสนธิอีกแบบหนึ่งเรียกนฤคหิตสนธินะคะพอแต่งงานกันมาแล้วก็จะต้องมีลูกด้วยกันพอมีลูกอ่ะสนธิกันแล้วไงสนธิแล้วก็ต้องมีลูกแล้วค่ะลูกเกิดมาแล้วทีนี้เราต้องมาตั้งชื่อลูกเขาจะนิยมตั้งชื่อลูกที่ลงท้ายด้วยอินอินค่ะ อะไรที่ลงท้ายด้วยอินเนี่ยให้สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นสนธินะ เพราะนิยมไงนิยมเป็นเสียลงท้ายอินอินอ่ะอีกอันตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งคือ นี่ค่ะ ตรงกลางเป็นโออ่ะ ชื่อที่ตรงกลางเป็นสระโออย่างเงี้ยค่ะอาจจะมาจากคำข้างหลังหรือคำข้างหน้าอ่านี่ข้อข้อเดานะ ให้หนูเป็นสันนิษฐานเป็นการเดาแบบมีหลักการนิดนึงเป็นข้อสังเกตนะคะ ลงท้ายด้วยอินอินกับตรงสระโอตรงเนี้ยแต่ถ้าจะลงลึกจริงๆเนี่ยเราเราต้องใช้ระยะเวลาถ้าเรียนออนไลน์ ในลักษณะแบบนี้นะคะก็ เอาเอาแค่ พอได้เรียนรู้พอสามารถแยกได้ก่อนก็ได้ถ้าหนูสนใจยังไงจริงๆก็ติดต่อครูมาแล้วกันนะคะเดี๋ยวครูยินดีสอนให้แบบไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องอะไรเลยยินดีมากๆค่ะเต็มใจปรารถนาอย่างยิ่งนะคะ ดูว่าลงท้ายด้วยเสียงอินอินไหมเช่นอมรินทร์น้ององอินน้องรัตนโกสินทร์อย่างเงี้ยได้นะคะเรียกว่าเป็นการสนธิแบบนี้คือลูกที่เกิดจากการสนธินั่นเองนะคะ หมดแล้วนะคะนี่คือคำสมาสสนธิที่ที่สอนนักเรียนในวันนี้นะคะถ้าหนูมีข้อสงสัยอย่างไรนะติดต่อครูได้อย่างที่ครูบอกนะคะรอให้ความช่วยเหลือแล้วก็รออธิบายให้พวกเราเข้าใจอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ